Team Wipeout.
Team Wipeout.
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ รับทราบ ตามมา รับทราบ ช่วยด้วย ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว ระวังด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ระวังด้วย ขอของหน่อย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย ระวังด้วย เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว เยี่ยมเลย วางประตูวาร์ปแล้ว ช่วยด้วย